พนักงานส่วนตำบลหรืออบต.ซึ่งเป็นผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับเงินประจำตำแหน่งซึ่งลาป่วย กรณีที่ลาป่วยเนี่ย เขาให้จ่ายเงินประจำตำแหน่งในระหว่างที่ลาป่วยอย่างไร สำหรับในเรื่องนี้นะครับ ในประกาศคณะกรรมการกลางพนักงานส่วนตำบลเรื่องมาตรฐานทั่วไปเกี่ยวกับหลักเกณฑ์เงื่อนไขอัตราและวิธีการจ่ายเงินประจำตำแหน่งของพนักงานส่วนตำบลพุทธศักราช 2566 ได้กำหนดเงื่อนไขเอาไว้ในข้อ 12 พนักงานส่วนตำบลซึ่งมีสิทธิ์ได้รับเงินประจำตำแหน่งผู้ใดลาให้มีสิทธิ์ได้รับเงินประจำตำแหน่งตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขดังนี้วงเล็บ 1 ลาป่วย ถ้าลาป่วยเนี่ยให้จ่ายเงินประจำตำแหน่งระหว่างลาสำหรับผู้นั้นได้ในปีหนึ่งไม่เกิน60วันทำการเพราะฉะนั้นถ้าลาป่วยนะครับมีสิทธิ์ได้รับเงินประจำตำแหน่งไม่เกิน60วันทำการในปีหนึ่งนะครับ